บ้านหลังนี้น่าจะอยู่ไม่ ไม่อีกไม่กี่เดือนก็จะย้ายออกแล้ว ประมาณสี่ไม่เกิน เมษา ไม่เกินเมษาน่าจะย้ายออก เดือนเมษาย้ายออก ไปอยู่หลังใหม่ หลังนี้เช่านะครับ เช่าไว้ให้ทีมงานพักต่อ เออ หลังใหม่ก็มีแผนทำให้ที่ หลังใหม่ก็ <coughs> มีแผน มีแผน ทำห้องพักให้ทีมงานอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับ อืม มี plan อยู่แล้ว มี plan อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเช่ามันก็เดือนละเป็นหมื่นกว่าเนี่ย ก็ ไร้ประโยชน์เราเอาหมื่นกว่าทำอย่างอื่นดีกว่า บ้านหลังใหม่บิวอินยังเนี่ย เขาส่งมาให้ดูแล้ว ผู้ใหญ่ใจดีบิวให้ฟรี ไหนหน้านี่ไง ผู้ใหญ่ใจดีบิวทำให้บิวให้ฟรี นี่ไง หลังใหม่กรุงเทพ มูลค่าวันสามล้านกว่าบาทเขาบิวให้ฟรีเลย <coughs> เนี่ย บิวให้ฟรีก็ ถือว่าเป็นพระคุณอันสูงสุดบ้านไม่ได้เสียเงินค่าบิว มีผู้ใหญ่ใจดี ตกแต่งให้ฟรีทั้งหลัง วาสนาพี่น้องเอ้ย วาสนาเพื่อนเอ็นดู อืม วาสนาเพื่อนเอ็นดูเอ็นอย่างเนาะ ชั้นล่างก็จะเป็นแบบนี้ ชั้นล่าง ชั้นล่างห้องโครงห้องครัว ห้องข้างล่างก็จะบิวให้อย่างนี้ มันถือว่าเยอะอยู่นะ ราคา ค่าบิวน่ะมันแพงมากแต่ว่า เพื่อนฮักเพื่อนรักเราแล้วเพื่อนก็เมตตาเราเพื่อนก็อยากทำให้เราอย่างเงี้ย อืม แล้วเราก็รับเลยเพราะเราก็ <laughs> เราก็ได้ save ตังค์เรา เราไปทำ ต่อเติมหน้าบ้านอีก เราต้องเราต้องแบบว่า เอาเงินตัวเนี้ยจากสามล้านเราจะทำ built-in เนี่ยเราก็ไปทำเป็นที่อยู่ข้างหน้าให้เอาไว้แดนเซอร์นอน ขอ